Compressive yield strength หายังไงครับทีนี้ Compressive
อนุมานค่าได้จาก stress y เลยครับ เพราะว่าวัสดุเสียหายได้ยากกว่าเมื่อรับตัด
อืม อ่า เราก็เขียนด้วย stress แล้วก็ห้อยด้วย C นะครับ ตัวนี้ เมื่อไม่มีการทดสอบมา เราจึงบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ค่าตัวนี้ได้ ใช้ตัวนี้ เหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงใช้ค่าตัวนี้ได้ ก็เพราะว่าตัวนี้คือเขาทดสอบด้วยแรงดึง แรงดึงทนได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด แต่ถ้าเอามารับแรงกดแน่นอนมันต้องทนได้มากกว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด ไหม ต้องทนได้มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะงั้นเมื่อไม่มีการทดสอบมา เราจึงบอกว่าเราใช้ค่านี้เลย ใช้ค่า สาม สาม หนึ่ง นิวเมกะปาสคาลโอเคไหมครับ step นี้ step นี้มีใคร มีใครไม่ ไม่ได้ตามนี้ไหมครับ หรือมีใครมีคำถามไหม มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ อ่า step ต่อไป ไปหาความเค้นออกแบบครับ หาความเค้นออกแบบ ตัวแรก หาตัวที่หนึ่งเรียกว่า ความเค้นดึง ออก เอ้ย ขอโทษ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปหา ต้องไปหาตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะหาความเค้นออกแบบ ควรจะหาค่าอะไรมาก่อนนะ
ค่าความปลอดภัยครับ
อ่า ใช่ครับ เพราะว่าความเค้นออกแบบมันคือเอาค่า เอ่อ U เอ่อ ค่า yield strength และก็ shear strength มาหารด้วยค่าความปลอดภัย มันคือค่าความเค้นออกแบบ เพราะงั้นไปหา ค่าความปลอดภัยของการออกแบบมาก่อนครับ หาจากไหนครับ จากไหน จากไหนดี
ตารางครับ
อ่า ตารางที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม
สามครับ
ที่ โลหะเปราะหรือเหนียว
เหนียว
โล